กุ้ง
สวัสดีจ้ะพ่อ
ไหว้พ่อเขาสวยเชียวเอ็งจะเอาอะไรอะฮะ
ครูบอกว่าไปให้ลามาให้ไหว้พ่อกับแม่ ตอนนี้แม่อยู่ไหนจ๊ะ
ฮะ พ่อใช้ให้หุงข้าวหุงปลานั่นน่ะอยู่ในครัวน่ะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
อุ๊ยคนอะไร
ไฟไหม้นี่หว่าเฮ้ย ไฟไหม้ อีหวานมึงจะเผาบ้านไงวะ
ฉันติด ไอ้ไฟตามอย่างนี้ไม่เป็นน่ะ
มึงพูดอะไรนะ ฮะ มึงว่าอะไร จุดไฟเตาไม่เป็น ช่า กันแดะ ดัดจริต ปัญหามากนะมึง เดี๋ยวกูฟาดด้วยท่อนไม้เลย
โอ๊ย
ก็ฟังมันตอแหลสิลูก ชัดชา หุงเตาถ่านไม่เป็น มึงวิเศษมาจากไหนอะฮะ เมื่อก่อนเราหุงข้าวหุงปลาให้ลูกให้ผัวกินได้ เดี๋ยวเนี่ย ทำดัดจริตแดดแด่ ฉันหุงข้าวหุงปลาหุงด้วยเตาถ่านไม่เป็นแล้วก็ถีบให้
พ่อไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไร เดี๋ยวกุ้งนางติดไฟเองพ่ออย่าโมโหนะจ๊ะ
อ๋อซอสนักนะมึง
แม่นั่งพักอยู่ตรงนี้
มาดิอีหวานมึงออกมาดิ
พ่ออย่าตีแม่นะพ่อ
พ่อไม่ได้ตี แต่มันนั่งสบายอย่างเงี้ยได้ยังไงอะฮะ ออกไปผ่าฟืนข้างนอกไป
ผ่าฟืน
ทำไม มึงอย่าพูดนะ มึงอย่าพูดมึงผ่าฟืนไม่เป็นนะ กูฆ่ามึงจริงๆนะ ไปออกมา
เบาก็ได้ไงแก้ว
อ้าวอย่าลีลาให้มากนะ รีบทำข้าวเดี๋ยวจะได้ไปกินข้าวกินปลากัน
ถ้าผ่าหัวเขา เราไม่พลาดแน่
อ้าวทำไมเงียบไปวะฮะ
ถ้าแกตาย ฉันก็คงได้เป็นอิสระ ทำไมฉันถึงไม่กล้า ฆ่าเขา เจ็บใจนะทำไมฉันถึงไม่กล้า ทำไม ทำไม
เอ็งรอดตายอีกครั้งหนึ่งนะนางหวาน
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ทำไมฉันไม่กล้าแม้แต่จะวิ่งหนี
ถ้าจะรักทำงานกับฉันนะมันต้องทำใจรู้ไหม ดูอย่างนางจ๋านี่สิ เดี๋ยวนี้มันปลูกบ้านใหม่แล้วนะแถมยังซื้อควายให้พ่อให้แม่มันอีกตั้ง2 ตัวนะ แค่ทำงานเพียง กี่เดือนนะจ๋า
8 เดือนกว่าๆจะพี่ทูล
8 เดือนกว่าๆเดี๋ยวนี้เป็นไง นางจ๋าทองเพียบเฟอร์นิเจอร์พลาวไปทั้งตัวเลยเห็นไหม ไอการเป็นนางทางโทรศัพท์เนี่ยมันมีกฎง่ายๆอยู่แค่3 ข้อเท่านั้นนะ ข้อแรก ต้องถึงใจ ไม่ขัดใจ และข้อสุดท้ายข้อที่3ต้องเอาใจ รู้ไหม พี่ทูล นางหวานหนี อะไรของแกวะตาหูแหกไปได้ไปดูให้มันทั่วๆก่อนสิมันอาจจะอยู่ข้างบนหรืออยู่ในห้องน้ำก็ได้นี่นะ ไม่มีพี่ผมดูแล้ว นางฝน เห็นอีหวานไหม
อ๋อ เห็นมันเดินเอ้อเหยลอยชายปากซอยไหมพี่
ยืนเซ่ออะไรมาไปตามมาสิไปครับพี่ อ่ะ เรามาทบทวนกันต่อดีกว่าว่ากฎของเรามี3ข้อจำได้ไหมว่ามีอะไรบ้าง จำได้ไหนข้อแรกว่า
ถึงใจ
ถึงใจ
ไม่ขัดใจ
ไม่ขัดใจ
เอาใจ
ดีมาก อนาคตคงจะรุ่งนะ นายชิดเจออีหวานยัง
ไม่มีพี่ หน้าบ้านก็ไม่มีหน้าถนนก็ไม่มี
อะไรวะแล้วมันหายไปไหนของมัน แลดมาถึงนี่ไป
มันหายไปไหนพี่
ก็ช่วยกันหาสิวะเดี๋ยวก็เจอเองอ่ะ
พี่ตูนเจอไหมพี่
เจอกับผีอะไรอ่ะไวอย่างกับปลาหลอด นี่ฉันนึกว่าเลี้ยงมันเชื่องแล้วซะอีกนะ ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันจะหนีไปเฉยๆหรือว่าจะย้อนกลับมาเล่นงานเราก็ไม่รู้สิ
พี่ทูนพี่ทูนพี่ คือ
อะไรเรา
ตำรวจมาพี่
แย่สินี่เดี๋ยวพาเด็กๆหนีออกหลังบ้านไปเลยนะครับ
จะไปไหนแล้วพี่ตำรวจอ่ะเขามาจับคนเล่นไพ่ข้างบ้านเราต่างหากล่ะ
นี่เลย มึงจำไว้เลยนะ อีกครั้งหนึ่งมึงโดนแน่ๆเลย เลี้ยงเสียเข้าสุข
เรื่องอะไรกันน้อยฮะลงมือลงตีนน่ะ อ่ะ
นางหวาน
ก็ฉันนั่นสิเรียกทำไมเรา
นี่แกหนีออกไปไหนมาฮะ
ฉันไม่ได้หนี ฉันจะออกไปเปิดหูเปิดตาบ้างเซ อยากจะเห็นถนนหนทางอยากจะเห็นคนเยอะแยะบ้าง โอ้ยไอ้ตัวเจ็บเว้ย
ก็ฉันนึกว่าแกหนีไปแล้วซะอีก
ค่อยจะหนีไปไหนเล่าหนีไปไหนก็ไม่พ้นหรอกเฮ้ย
เฮ้ยนางหวาน คิดว่ามึงอ่ะนี่จะหนีไปซะแล้ว
โอ้โห เอ้ยกูจะหนีไปไหน
ก็มึงจะหนีไปเกาะอะไรที่มึงเคยเล่าให้กูฟังไงล่ะ
หอตายดิถ้ากูหนีไปนั่นเลยอีตาแก้วจะได้แล่เนื้อกูแล้วก็เอาเกลือทาอย่างสบายใจกูรุ่นใสอีตาแก้วดีเวลาดีนะมันดีใจหาย โอ้แต่เวลาร้ายนะมึงเอ้ยยิ่งกับอีหลามในทะเลซะอีกเฮ้ยกูไม่เล่นในคนหรอก
แล้วมึงคิดจะอยู่ที่นี่จนเน่าตายหรือไง
<laughs> กูไม่รู้อะดิมึงจะให้กูไปไหนอะ เจ๊
หวานอ้อย อาบน้ำแต่งตัวใหม่อย่างนี้เดี๋ยวจะพาไปหาเตีย
โอ๊ยฉันยังเพลียไม่หายเลย
เดี๋ยวพี่ทูว่ากระทืบหรอก
ย่อยไปอาบน้ำอาบท่าเถอะวะเสียพวกเนี้ยเหรอนกกระจอกไม่ทันกินน้ำหรอกเว้ยเสร็จแล้ว
ว่าง่ายๆยายหวานงี้ดูวะถึงจะดีไปเร็วๆเข้าอาบน้ำไป
เฮ้ย กันดีไม่ได้ตีทะเบียนอย่างพวกเราเหรอมันก็เป็นอย่างนี้แล้วเว้ยอีอ้อยเอ้ยเอาวะ สู้
ใจ จับลงดูหรือยังฮะ
อะไร
ดูหรือยัง
เรียบร้อยแล้วเนี่ย น้ำตรงนี้เย็นเย็น หนาว
เฮ้ยอ่ะ เฮ้ย กลับเถอะ พรุ่งนี้ค่อยมากู้อวน
โอ้โห แต่ถ้าวันนี้ได้ปูสัก20 โลก็ดีนะพี่นะไอ้ใจได้โหหิ้วแน่
เฮ้ยเนี่ยไว้ให้เท่าแก่อารมณ์ดีก่อนนะ เดี๋ยวข้าจะไปจีบเท่าแก่ให้
เฮ้ยพี่ก้าว
นะ
ไปจีบเท่าแก่ส่งทำไมอยู่ฟ้าผ่า
ไอ้บ้า ก็หมายถึงว่า จะไปกู้เงินเท่าแก่ส่ง ซื้อเรืออวนปูให้เองนั่นแหละ
เฮ้ยอย่าพูดหมาๆนะพี่ก้าว
มึงว่ากูเหรอ
อ้าว นี่ใจจะมีเรือเหรอพี่ก้าว
แน่นอน
ดีใจยังเลย
ใจเฮ้ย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 
พอแล้ว
พ่อมา วกินข้าวจ้ะพ่อ
นี่เองบอกให้ลูกเอากุญแจไขโซ่จากคอเหรอให้อีหวาน
กุ้งนางไข่เองจ้ะพ่อ โซ่บาดคอแม่กุ้งนางสงสารแม่จ้ะ พ่ออย่าล่ามโซ่แม่อีกนะ
ถามแม่เองดูสิ ที่จะหนีอีกไหมล่ะ
แม่
ฉันเป็นคน ไม่ใช่สัตว์ที่อยู่ในกรงขังนี่
เป็นไงอ่ะได้ยินไหมล่ะ
กินข้าวเถอะจ้ะพ่อ วันนี้มีแต่ปูนึ่งจิ้มน้ำปลามะนาวแค่นี้หรือพ่อ
อ้าว ก็พ่อเองเป็นคนหาปูหาปลาเนี่ยจะมีกินแค่นี้แหละ
นี่จ้ะแม่
ใจจ้ะ
อะไรอ่ะ ฮะ มือไม้ไม่มีเหรอให้ลูกแกะให้อ่ะ
มือแม่เจ็บแตกด้วยพ่อ
ไหนดูดิ
โอ๊ยโอ๊ย
อะไรวะ ผ่าฟืนแค่เนี้ย นี่ไปอยู่กรุงเทพไม่เท่าไหร่ผิวบางขนาดนี้เฉลยให้หวาน ไหน
โอ๊ยเจ็บนะแก้ว พอแล้วฉันเจ็บ
น้าปั้น
อ่ะ ฉันเอาแกงมาให้ วันนี้นะไม่ใช่แกงเผ็ดหรอก แต่ว่ามันน่ะแก้ช้ำในได้นะ
ขอบใจมาก ทีหลังเข้ามาให้ซุ้มให้เสียงหน่อยสิเว้ย
เฮ้อถ้าให้ซุ้มให้เสียงนะฉันก็ไม่ได้เห็นอะไรดีๆนะสิพี่แก้ว นี่ดีกันแล้วใช่ไหม ก็ฉันบอกแล้วพี่แก้วนะเขาโกรธใครได้ไม่นานหรอก ฉันไปนะ
เฮ้ย กินข้าวกินปลาก่อนสิวะ
ไม่อะขี้เกียจอยู่ขัดคอเขา ไปนะพวกนางพี่หวานไปนะ
น้าปั้นเขาเป็นอะไรพ่อ
ไม่เป็นไรแล้ว ยังไงนะแป้นของเองเขาก็เป็นคนมีน้ำใจนะ ไม่เหมือนกับคนบางคนหรอก
ใจคอยจะไม่เห็นค่าสเหรอวะแป้น
แล้วพี่ใจเดินไปนั่งซุ่มข้างตุ่มทำไมวะ
ข้ามีเรื่องอยากจะบอกเองอ่ะ
แต่ข้าไม่มีอารมณ์ฟัง
แป้นเองฟังข้าหน่อยสินะ
ไอ้ใจ อ๋อ เดี๋ยวนี้แผนสูงเหรอแอบมาตีท้ายครัวข้าเหรอ
นี่พูดสวยๆนะพี่ศิลป์อีแป้นไปเป็นครัวพี่ศิลป์ตั้งแต่เมื่อไหร่
ข้ามันไส้ใจมันอ่ะมันอ้อนเองเงี้ย
อ๋อ คนเราเป็นแฟนกันมันก็ต้องอ้อนกันนะทำไมแป้นมันเป็นแฟนข้าแล้วข้าอ้อนแฟนข้าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับใคร
โอ้ เดี๋ยวนี้ออกปากว่าเป็นแฟนเลยนะ
อ่ะแต่ทำไม เป็นแฟนกันแล้วมันหนักหัวใคร
มันหนักหัวใจข้าเว้ย
ก็หัวใจเองไม่ใช่หัวใจข้าเนี่ย
รำคาญ เชิญสองคนทะเลาะกันให้พอเถอะไปแล้ว
ไอ้ใจ
จะเรียกกูทำไม
เอ็งลูกผู้ชายหรือเปล่าวะ
คนอย่างข้าเว้ยทุกลูก
เออ ดี เดี๋ยวข้าจะไปรอเอ็งที่ดงมะพร้าวนะ ถ้าเอ็งแน่เอ็งตามไป ไม่ไปลูกหมา
คนอย่างไอ้ใจ ไม่เคยกลัวใครเว้ย ไอ้ลูกปลาบึก ในชีวิตกู ไม่เคยมีอะไรต้องห่วง แค่หาเช้ากินค่ำ แต่สำหรับเพื่อน กูไม่เคยคิดที่จะเอาชนะเลย
แต่ครั้งนี้ มึงต้องการเอาชนะกู
มึงต้องแยกให้ออกสิวะไอ้สิน เพื่อนก็คือเพื่อน ผู้หญิงก็อยู่ส่วนผู้หญิงสิ
มึงก็รู้ดิ กูจีบนางแป้นตั้งแต่มันยังไม่ใส่ยกทรงเลย มึงรู้อยู่แก่ใจ แต่มึงรังแกน้ำใจกู
มึงมันก็พูดแต่ได้
อ่ะมึงว่ามากูพูดเอาแต่ได้เหรอ
ไอ้สิน มึงบอกมึงจีบอีแป้นตั้งแต่มันยังใส่ยกทรงไม่เป็นเหรอ แล้วกูล่ะไอ้สิน
กูไม่เห็นมึงสนใจมันเลยอ่ะ อย่างมากมึงก็ร้องเพลงไอ้บ้าๆบอๆให้มันฟังเท่านั้น
นั่นแหละ นั่นแหละ เพลงบ้าๆบอๆที่กูร้องทุกเพลง ออกมาจากหัวใจกูไอ้สิน กูไม่รู้จะจีบอีแป้นมันยังไงอ่ะกูพูดไม่เป็นนะมึงเข้าใจไหม มึงมีความคิด มึงก็ต้องเข้าใจวะ
มึงก็รู้ว่ากูไม่ชอบเพลงกูไม่เข้าใจ
มึงไม่ชอบเพลง แต่กูจะร้องให้มึงฟัง หนุ่มตังเก ร่อนเลหาปา ล่องลอยนาวา เห็นแป้นกับใจ เป็นเพื่อน
กูไม่ฟัง ใจมึง ไอ้ใจ
เอาสิ กูละอายแทนผีสางเทวดานะ กินด้วยกัน นอนด้วยกัน เที่ยวด้วยกัน ไอ้แค่ผู้หญิงคนเดียว ทำให้มึงสองคนเปลี่ยนไปถึงขนาดนี้เชียวเหรอ
เอา จับกันคนละปลาย ผลัดกันแทงคนละที่ อยากจะเห็นมึงสองคนตายพร้อมกันนัก เอาเจ้ จับ
มึงไม่อยากเห็นกูอยู่บนเกาะนี้นะ
แล้วมึงอะ
แทงกูเลย
แทงเลย กูไม่ทำ พี่ ขอโทษพี่ สองคนไม่ใช่น้องกู แต่กูรักมึงสองคนยิ่งกว่าน้องในไส้อีก ความรักนะมันบังคับกันไม่ได้หรอก แต่ใจผู้หญิงเขาไม่รัก พวกมึงสองคนจำกันไว้ให้ดีกันแล้วกัน ตัวเอง เจ็บที่โครงครับ เจ็บหมดเลยอะ
ตัวเอง อย่าไม่ฟังเพลงนี้เขาร้องทำไมอ่ะ เตะปลายขาเขาอีก
เขาไม่ชอบแม่
เขาชอบร้องเนี่ย
ดูดิ นิ้วก้อยเขาเจ็บด้วยอ่ะ
นิ้วก้อยก็ไม่เจ็บอ่ะ
เบาๆนะ
ไอ้ใจ บ้า เจ็บไปแล้วนะมึง เจ็บไปหมดเลย
เหมือนกันนะ โอ้ย หัวเราะก็เจ็บว่ะ
เขาชอบร้อง
ลอง
ตัวเอง
ถึงแล้วครึ่งเลยช่างละครึ่ง เท่าไหร่
4 โล 2
4 โล 2 4 โล 2อ้าวต่อไปเฮ้ยคักกันเร็วๆหน่อยสิเว้ย5 โล 7บอกว่า7 โล 5 โล 7ช่วยโลลีลีสิเว้ย เป็นหูเป็นตา อันนี้อะไร อันนี้10 โล 10 โลขีดหนึ่งเอ้ยหนักเว้ยไอ้10 โล อ่ะเป็นไงบ้างแก้ว
โอ้ คราวนี้ได้ปูดีๆเต็มอวนเลยแล้วแก
โอ้เลือกมามือแน่อยู่แล้วนี่ว่า นี่ เป็นไงเมียเลิกกลับมาเที่ยวนี้นี่ดีขึ้นบ้างไหม
โอ้โห เยี่ยม ไม่กล้าได้อีกเลย พออ้าปากแก้วตบพอขยับแก้วเตะโอ้โห เบรกแตก
พวกเราอีกช้าจริงๆเนี่ยเว้ยของว่านะพอขยับจะตบอีนะ อีมีความอีกปังตอนไล่ เมื่อเช้านี่นะถ้าหากว่าไม่กลัวเป็นไม่นะว่าสู้ตายแล้วจริงๆด้วย
ตายแล้วแก
ก็ว่าตายแล้วอีเป็นไม่สิช้ำไหลไม่นะช้ำเลยไม่พกละลมเสียครึ่งต่อครึ่งต่อ เท่าไหร่6 โล ดูลีๆนะ
อารมณ์เสียอย่างนี้เรื่องกู้เงินนะเอาไว้วันหลังเลย
ไล่ไหมไล่ไหม คักเร็วๆหน่อยสิเว้ย ไม่จะคักทองไม่จะคักทองเว้ยคักปูคักปู
เดี๋ยวไปตลาดหน่อยแล้วเองกลับมาเจอกันที่เรือแล้วกัน
เอาปลาขึ้นก่อนปลาขึ้นก่อนก็ได้ ปลา 10 โล 10 โลขีดหนึ่ง
อ่ะ อันนี้ด้วยนะอันนี้ด้วย หลัวใหญ่เนี่ย2 หลัวเลย
เดี๋ยวเอาของแก้วมา
เท่าแก่ส่งน่ะผัวดิฉันเองค่ะเดี๋ยวก็มาค่ะ นี่ไงคะเดี๋ยวนี่ มา
สวัสดีครับเท่าแก่
สวัสดีครับ มีธุระกับผมมาตาตำรวจมาทำไมผมไม่ทำอะไรนะผมมีอาชีพจับปลาซื้อปูจับปูซื้อปลา รับซื้อปูจับปลาผมไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไรทำไมต้องมา
เอาละครับเอาละครับเอาละครับ คือผมแค่แวะมาคุยด้วยเท่านั้นแหละครับ คือตอนนี้ทางเรากำลังสอบสวนเรื่องภรรยาของคุณวัฒนาที่ถูกลักพาตัวไป
แล้วเกี่ยวอะไรกับผมเลย มันไม่ได้เกี่ยวว่าไอ้ไม่ใช่มันไม่ได้เกี่ยวกับผมไม่ได้รู้เรื่องเลย
เออเออ
ทำไม
จริงๆค่ะคุณตำรวจเฮียของดิฉันไม่รู้เรื่องจริงๆนะคะคุณตำรวจ
ครับครับครับคือทางเราก็ไม่ได้สงสัยเถ้าแก่หรอกนะครับ แต่เราก็ต้องพยายามทุกด้านเพื่อความแน่ใจนะครับ คือวันที่จัดงานแต่งงานที่ร้านขวัญเรือน เจ้าของร้านบอกว่า มีคนของเถ้าแก่ที่ส่งปูส่งปลาไปส่งให้ที่ร้าน
อาแก้วอาแก้วอาแก้วไม่ใช่ว่าอาแก้วอาแก้ว
แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนครับคนที่ชื่อนายแก้ว ผมขอคุยด้วยหน่อยสิครับ
หายหัวไปไหนวะไอ้ใจคนยิ่งจะรีบกลับอยู่
เฮ้ยพี่แก้ว พี่แก้ว
ใจ ไปไหนมาเอาของลงเรือรีบไปไป
ยังไปไม่ได้อะพี่
ทำไมอ่ะเถ้าแก่ส่งไม่จ่ายค่าปูเหรอ
จ่ายแล้วแต่เถ้าแก่ส่งมาให้ฉันมาตามพี่แก้วไปหา แต่จะมีเรื่องไม่ค่อยดีอะพี่
ไม่ดียังไงวะ
ก็ มีตำรวจมาด้วยสิ
ตำรวจ
ทำไงดีอะ ฮะจะสู้เปล่า หรือว่า โดดลงเรือไปตอนนี้เลยไหมออกทะเลตอนนี้มันตามเราไม่ทันหรอก เพ่นเถอะพี่
แก้ว เร็วเถ้าแก่เรียกให้ไปหาตำรวจเดี๋ยวนี้
เอาไงอะ
ไปก็ไปสิวะ คนอย่างไอ้แก้วนะ ไม่เคยหนี